ฮัลโหล สวัสดีครับ อยู่กับ อยู่ในรายการไว้บุ๊กเก็บมืออยู่กับผมนิเทน นิเทนนะฮะ ก็วันนี้มาอยู่กับเกม Terraria เวอร์ชันหนึ่งจุด หนึ่งจุดสองจุดสอง นะฮะ ก็เป็นเวอร์ชันที่ซื้อมา ก็ราคาถูกนะฮะ ก็ ประมาณแค่สามร้อยห้าสิบเองนะฮะ ก็ นะครับ โอ้ มีร่มด้วย แล้วก็ ก็จะมาเออเริ่มต้นชีวิตเกม Terraria ผมก็เออไปเล่นไปแล้วในระดับหนึ่งนะฮะ แต่ว่าไม่ถึงกับมากที่สุดนะฮะ ไป ไปเล่นเล่นได้ในระดับหนึ่งนะฮะ ก็ พอพอพอรู้ หลายอย่างฮะ พอรู้หลายอย่างอยู่ก็ นะฮะ ตอนนี้เราก็ตัดไม้ไปก่อนนะครับผม โอเคฮะ ก็ จะมาเล่นกับผมก็ได้นะฮะ ก็ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะ แต่ว่าผมจะรับหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ ก็ เนื่องจากตอน เคย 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 เคยรับมาอยู่คนหนึ่ง ซึ่งไม่รู้ ก็ลืม ลืมไปนะครับว่าเวอร์ชันใหม่มัน ใช้ เอ่อ pickaxe นะฮะ ใน ไม่ใช่ดิ เออ pickaxe pickaxe ถูกแล้ว pickaxe ในการ ขุด chest มานะฮะ ก็ ลืมไปครับ เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง มันใช้คอร์สใช่ไหม เออ ใช้ ใช้คอร์สนะฮะ ก็ อันนี้เวอร์ชันแท้แน่นอนนะฮะ ก็ ถึง เก็บบ้างอันนี้ ก็ part แรกก็ยังคงไม่ไปไหนไกลนะ ก็หยุด สร้างบ้านให้ เอ็น พี ซี ก่อนนะฮะ แล้วก็ เรื่องอย่างอื่นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะ อาจจะมีเอ่อเคาะอะไรบ้างนะ ก็ ช่วงนี้ไม่รู้จะอัดเกมอ่ะ ไม่ไม่รู้ว่าจะกัดอัดเกมอะไรดีนะ ก็ ก็ลองลองหาอยู่ดูอยู่นะ ก็ เห็นไหม ขอน อืม คืออย่างนี้ เออลืมไปมี iron อยู่นี่นะ นี่ก็ปึ๊บ ไม่ค่อยเจอสลามเลย เวอร์ชันใหม่นะรู้สึกว่า มันยังไงอะ มอน monster รู้สึก monster ศัตรูเกิดน้อยมากนะฮะ น้อยยังไงแปลก เพิ่งลืมไป ต้องเอา ต้องทำเก้าอี้ให้ไกด์ก่อน นะ นะฮะแล้วต่อไปเราก็ หาตีสลามไปกัน มีเลยไหมมีเลยไหมแถวนี้อ๋อมี iron อ๋อมี dungeon ด้วย ไม่ต้องขุดนะ โอ้มีอันนี้ด้วย มันมันชื่อว่าอะไรนะ ลืม ลืมจริงๆนะครับเนี่ย โอ้ iron เอออันนั้น silver นี่นะ เอามาทำชุดเกราะ นะฮะ ใช้ได้ง่ายดิ เว้ย ทำตอนนี้ก็ สำหรับมือใหม่ฮะตอนแรก Terraria นี่ลำบากกว่าไมครับ ขึ้นสิครับ <laughs> ขึ้นสิครับ เชือกเชือกเชือก วางผิดอีกมึง อ่า มีอะไรไหมไม่มีก็ ขุดไปเรื่อยๆนะฮะหาไอเทมนะมา ก็เจอสลามมีอยู่นิดหน่อย เพราะไฟเจ็ดอันนี้จะท็อตเจ็ดอันนี้จะพอไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวใช้เชือกต่อขึ้นมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยตีไม่โดน ไปไปเจ้าเลสลาม โอ๊ย ตอนนี้เก็บตังค์เอ๊ะห้าสิบแล้วเดี๋ยว ตอนนี้มีแร่อะไรเอาหมดก่อนนะ เฮ้ยทราย เชือก เอาวางไม่ได้ ว่าสลามน้อย เฮ้ยมี copper ด้วย ไม่ค่อยเห็นนะ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมาขุดแล้วกัน เราสำรวจต่อ ตอนนี้เอ่อไม่แน่ใจว่า เอ่อผู้ชมนะฮะ จะได้ยินเสียงเอ่อรถบ้างไหม อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะอันนี้ไหม เออ โปรโมท channel นิดนึงนะฮะก็ เป็น channel นะที่ผมสร้างขึ้นมาไม่นานนะครับไม่นานไม่นาน ตอนนี้ก็ทำคลิปวิดีโอออกมาเรื่อยๆนะครับ ตามความสะดวกนะครับไม่แล้วก็ไม่รีบทำวิดีโอมากเกินไปแล้วเดี๋ยวจะเผางานแล้ว ยังไงอ่ะมันต้องมีมันต้องมีอารมณ์ร่วมก่อนนะถึงจะเล่นแล้วจะคนดูจะได้มีความสุขนะ ก็ ว่าไงดีอ่ะ feeling อ่ะ feeling อ่ะเออ มีไหมมี dungeon ข้างล่าง ได้ทอดมาห้าอันฟรีๆ ต่อทางขาขึ้นเราเลย โอเค โอ้ เว้ย เนาะอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา แล้วเข้าไปหามันทำไมเนี่ย หนีดิ เอา โอ้ มีอันนี้เยอะเลย copper วางผิดอีก เอาเจริญพร มีเอ่อ เอ้ยโก ใจเย็น เอา โอ้ย เกมนี้ถึง เออลืมลืมพูดถึงแนวของเกมนะครับเป็นแนว ของเกม Terraria เป็นแนว ทู ดี Sandbox นะฮะ เพราะว่า Sandbox หมาย หมายถึงนะฮะก็คือเป็นเกมเกมเกมแนวแบบเหลี่ยมนะครับ อย่างเช่น My Minecraft นะฮะตอนนี้ เอาเชือกเออได้ ทู ดี Sandbox นะฮะก็ ราคาตอนนี้ของ Terraria ก็ไม่ค่อยแพงนะครับ ไม่ค่อยแพงไม่ค่อยแพงอุ้ย ก็หาซื้อกันได้ฮะตาม อินเทอร์เน็ตหรือว่า พวกร้านขาย พวก ร้านรับซื้อเกมนะฮะ ก็มีมีเยอะนะฮะก็ใช้ TrueMoney ในการซื้อนะครับถูกๆฮะ โอ้ย หลังจากที่ลง Terraria กับเอ่อคุณอาไปฮะ เออเออไม่ใช่ Terraria ดิ Left four Dead เออ ป่วยแหลก เดี๋ยว กระตุกเฉยเลย ข้างล่างมีเสียงเออ skeleton ใช่เหรอ เฮ้ยเสียงซอมบี้ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเราลงไปดูนะโอ้ตรงนี้มีน้ำมีน้ำซะด้วยอ่ะ อ้าว กำทอดหมด อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา นั่นไง skeleton โอ้โห ไม่สู้นะครับ ตอนแรกสู้พวกนี้ไม่ได้นะฮะเดี๋ยวจะ ตายตายตายเอานะฮะจะตายห่าเอานะฮะ ก็ไม่ดีนะสู้กับพวกนี้ตอนแรกฮะ แล้วก็ขุดแร่ขุดอะไรไปก่อนนะ ตอนนี้เท่าไหร่ละ ไกด์ก็อยู่สบายในบ้านนะน่าจะกลางคืนแล้ว อาจจะมีเอ่อคนมาเล่นด้วยฮะเป็นเพื่อนผมเองนะก็ นะนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ มี iron พลาดไม่ได้ครับ skeleton อีกแล้วเหรอ เฮ้ยไม่สู้ได้ไหมเนี่ย สู้ไปนี่ตายฟรีนะ ว่าแต่มีเหล็กเยอะอะแถวเนี้ย เชือกเชือกเชือก อ้าวเฮ้ยงานเข้าแล้วไง ลงไม่ได้อีก เอางานเข้างานเข้า มาทำไมตอนนี้ ฉันไม่ต้องการแก เอาไงดี อืมใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว อีกนิดนึงอีกนิดนึง ไปไหนอะ โว้ย ไม่ตายอ่ะ เออช่างมัน เออตบเราล่วงไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่กล้าลงไปเก็บ เดี๋ยวขึ้นไม่ได้ โอ้โห ตรงนี้เลย ไม่ขุดดีกว่า ขึ้นละ เอา ต้องสู้ละ โอ้ย อย่าเข้ามาเข้ามา เอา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 งานเข้างานเข้า เออตายเลย ไม่น่าเลย เดี๋ยวเราค่อยมาปราบมันใหม่นะฮะ ก็ สวัสดีไกด์ อืมซอมบี้ จะมาทำไม โอ้ย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ มันก็โหดอยู่ดี เอางานเข้างานเข้า ไอ้เหี้ย งานเข้าไง ไม่มีอาวุธอะไรที่แรงกว่านี้แล้ว อะไรดี รอรีเจนนะ โอ้โห โอ้โห ลบ damage เอามาทำไม จะไม่ต้องการ บวกก็บวก บ้านก็อยู่นี่ ไม่ไม่ไม่โอ้ยไม่ไม่ไม่ คนไม่น็อกข้าวอ่ะ เออได้ละ ได้อะไรเนี่ย อ๋อ ได้ ดีเฟนส์สี่มาทำไม ไม่ต้องเข้าเอาไว้ ไม่ต้องเข้า ไอรอน ไอรอน ได้มาสิบเก้าบาทฮะ อันนี้ยังไม่หมด ซิลเวอร์ ของเยอะนะแล้วก็ copper copper bar ข้อต่อไป ใช้ข้อต่อไปตอนนี้มีสี่สิบเอ็ดบาร์ ทำอะไรดี ไปทำอะไรดี อยากทำอันเนี้ยมานาไม่ไม่มีมานา ประเด็นเลย แล้วก็ copper แบ่งกัน ทำดาบ iron ดีป่ะ iron iron ห่างกันแค่หนึ่งหน่วยเองอะ iron ไปก่อนนะ มาดิ ตบอยู่อย่างเงี้ยแหละ ความจริงเอา ไม่เป็นไรเออเอา copper วางก็ได้นี่นา เออลืมวางอันนี้ลืมวางเคส ถือว่ามันโล่งๆเอาอันนี้ทิ้งไปทิ้งไปทิ้งไป ทำทำหัวมันทำได้แค่หัวอยู่เลยอะ ต้องใช้ฮานูเนาะ อีกสี่สิบเอ็ดหก เอ่อนี่แปด เก้า มันต่างกันแค่หนึ่งหน่วยเองอะ เอาอันนี้ไปก่อนแล้วกัน ธรรมดานี่แหละ แล้วก็เออ ทำเลยดีไหมเออจะจะไปตัดไม้ แล้วก็ยี่สิบห้าดอก ก็ยังดี นี่เดี๋ยวไปทำอะไรดี หืม อ๋อ ไอ พวกกำแพง อันนั้นนี่ว่า โกนี่ก็ยังไม่ได้ ท้องผ้าไหม เออเอาเหล็กไปทำนี่สิ แล้วก็ ทำไงนะลืม ใช้อะไรบ้างอ่ะ ไม่ใช่แบบนี้ อันเนี้ย ใช้ไม้ไม่มีใบตัด อันนี้เช้าแล้วเหรอ อ๋อลืมไปมัน อันนี้ฝนตกนะก็ สลามตายบ้า เฮ้ยต้องเก็บปลาต้อง ฟิตโกนะโอ้ไม่ใช่โกฟิตฟิตโก พูดสลับอะไรอย่างเงี้ย โอ้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโกฟิตฟิตโก บริเวณบ้านนะเราขุดเสร็จแล้วก็ ทำให้มันกลับมาเหมือนเดิมนะเราแล้วเราก็ปลูกเลย ตรง อ๋อ ไม่ดีไม่ดีหน้าบ้าน ก็ปลูกได้ดิ ตัดตรงนี้ออกตัดตรงนี้ออกแล้วก็ ใส่เลย ตรงไหนอีกอะที่ปลูกได้ ตรงนี้ปลูกไม่ได้ติดไอ้นั่นเดี๋ยวนะ โกฟิต โกฟิต ต้องจะเป็นต้องใช้ฮะตอนตอนแรกนะแต่ตอนหลังนี่ไม่ค่อยได้ใช้อะ เออตรงนี้ก็มีเอ้ยมีเชฟ มีของอะไรบ้างเอ่ย มีเอ่อระเบิดเชือกยาเก็บ แล้วก็เอา อ้าว มีป่าอันนี้อยู่ด้วยเหรอ ป่านี้ผมไม่ค่อยชอบนะครับมัน มันตีแรงอ่ะ ตีตีตีสุดยอดอ่ะแบบช่วงแรกๆนี่คือสอง ทีหนึ่งนี่มีเกือบมีเกือบไปอ่ะ คือใกล้ๆนี้ซะด้วยนะ อะไรเนี่ย อ๋ออัมอัมอัมเบร่าอัมเบร่าสรา โอ้ย โอ้ย กี่นาทีเนี่ย ไม่รู้เลย กี่นาทีแล้วไม่รู้นะก็ เงินเงินยังไม่ครบเงินยังไม่ได้ห้าสิบ ห้าสิบถึงแล้วก็ อืม คอม copper ไม่รู้เอาไปทำอะไรอะเดี๋ยวสี่สิบเอ็ดอัน เก็บไว้ใน chest ก่อนแล้วกันเอานี่เก็บเก็บเก็บ ระเบิดเก็บของอันตรายไว้นี่ อันนี้ต้องใช้อยู่ ลมก็ต้องใช้ใช้สโล ตกใจสูงจะได้ไม่เป็นไร กล่องเก็บไป เห็ด ก็เดี๋ยวต้องใช้เนาะเห็ดเออต้องขุดอันนั้นมาขุดทรายมาแล้วมาทำกระจกนะฮะ โอเคนะก็สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนเนาะคลิป ขี้เกียจขี้เกียจลงคลิปนานนะอย่าง Left โฟร์ Dead รอตั้งนานนะ แล้วก็วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวจะ แล้วมาต่อกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับ